หมอมีตัวอย่างให้ดูครับคนไข้ท่านนี้นะครับอายุ 70 ปีครับจริงๆแล้วคนไข้ทุกคนนะครับถ้าเกิดอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปครับตามหลักการแพทย์เนี่ยจะมีความหย่อนคล้อยทั่วใบหน้าทุกบริเวณเลยครับตัวอย่างคนไข้รายนี้ครับอายุ 70 ปีจะเห็นว่าก่อนผ่าตัดก็มีริ้วรอยทั่วทุกบริเวณนะครับหนังตาที่ตกหางตาที่ตกนะครับมีความหย่อนคล้อยที่บริเวณหน้าผากบริเวณใบหน้าช่วงบนใบหน้าช่วงล่างแล้วก็บริเวณลำคอการผ่าตัดที่หมอทำให้ก็จะเป็นการผ่าตัด full facelift นะครับรวมทั้งการดึงคอด้วยนะครับนอกจากนั้นครับเมื่อเราดึงหน้าเสร็จหมอก็จะฉีดเติมเต็มด้วยไขมันแล้วก็ PRP พูดง่ายๆคือมีทั้งเติมเต็ม Fat Grafting และ PRP อันนี้ช่วยให้คุณภาพผิวดีขึ้น และทำไปพร้อมกันในครั้งเดียว เรียกว่าการผ่าตัด Modern Facelift Plus นะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ที่ได้ครับจะเห็นว่าหลังผ่าตัดนะครับคนไข้ที่ทำ Full Facelift เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความเป็นธรรมชาติที่สำคัญคือมันจะกลมกลืนกันครับทั้งใบหน้าและลำคอเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนไข้จะ request หรือว่าสนใจเฉพาะการดึงหน้าอย่างเดียวครับแต่ประสบการณ์ของหมอครับถ้าเราดึงหน้าอย่างเดียวเราไม่ดึงคอด้วยในระยะยาวครับคนไข้ต้องกลับมาดึงคออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเพราะบางทีเราจะรู้สึกว่าคอไม่หย่อนมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยผิวหนังที่บริเวณใบหน้าช่วงล่างกับลำคอมันเป็นผิวหนังที่ต่อกันครับถ้าเราดึงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งบางทีมันเกิดความกลมกลืนไม่ harmonize กันนะครับดังนั้นถ้าคนไข้อายุมากแล้วมีความหย่อนคล้อยมากหมอจะแนะนำทำเป็นแบบ full facelift และมีการดึงคอร่วมด้วยนะครับสังเกตคนไข้รายนี้ครับเวลาทำดึงหน้าที่ดีเนี่ยรูปหน้าจะเหมือนเดิมนะครับโครงหน้าจะใกล้เคียงเดิมพูดง่ายๆคือจะมีความเป็นธรรมชาติครับหลังผ่าตัดคนไข้ก็รู้สึกว่าตัวเองอายุลดลงเกิน 10 ปีนะครับแล้วก็รู้สึกมีความสุขในชีวิตมากหลังจากทำไปนะครับก็มีความตึงทั้งใบหน้าเลยแล้วก็เติมเต็มด้วย fat และ PRP ทำให้คุณภาพผิวดีขึ้นด้วยนะครับคนไข้ท่านนี้ครับตอนที่หมอวิเคราะห์ใบหน้าเนี่ยหมอรู้สึกว่าคนไข้มีจุดเด่นที่ใบหน้าค่อนข้างมากครับโดยเฉพาะตรงบริเวณโหนกแก้มครับจะสังเกตว่าคนที่มีกระดูกโหนกแก้มที่ใหญ่จริงๆตามหลักการแพทย์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของใบหน้าเลยนะครับแต่ว่าพออายุมากขึ้นครับจะสังเกตว่าไขมันที่อยู่ตรงโหนกแก้มมันจะ drop ลงครับทำให้ใบหน้าเนี่ยดูไม่เต่งตึงนะครับดูไม่เต็มแต่ว่าเวลาผ่าตัดครับโดยเฉพาะการทำ full facelift ด้วยเทคนิคที่ดึงหน้าในชั้นลึกนะครับเราจะดึงหน้าในชั้นลึกหรือว่าชั้น SMAS เนี่ยเวลาผ่าตัดครับไขมันที่อยู่ในชั้นลึกโดยเฉพาะไขมันตรงบริเวณโหนกแก้มครับมันจะย้ายกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นครับเราสังเกตหลังผ่าตัดครับคนไข้ที่มีโหนกแก้มที่เด่นครับเวลาทำเสร็จจะรู้สึกว่าหน้าดูเต่งตึงมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะไขมันบริเวณโหนกแก้มที่มันตกลงมามันจะย้ายกลับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับในการดึงหน้าชั้นลึกเทคนิค Malar Auto Augmentation ครับซึ่งคนที่มีกระดูกโหนกแก้มที่ใหญ่คนที่มีจุดเด่นใบหน้าที่เยอะเนี่ยอันนี้จะได้เปรียบทำแล้วจะดูสวยงามครับสิ่งสำคัญนะครับในการดึงหน้าโดยเฉพาะคนไข้ที่ทำดึงหน้าแบบ full facelift ครับสิ่งสำคัญที่หมอคำนึงถึงมากที่สุดคือเรื่องของความปลอดภัยครับบางทีคนไข้ที่อายุมากเนี่ยมีโรคประจำตัวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีโรคประจำตัวมีการทานยาอะไรก็ต้องบอกหมอก่อนนะครับแล้วก่อนการผ่าตัดครับหมอจะมีการพูดคุยมีการตรวจเช็คร่างกายโดยละเอียดนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราทำเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับเวลาผ่าตัดจะมีหมอวิสัญญีที่คอยดูแลเราตลอดทั้งการผ่าตัดเลยนะครับหลังผ่าตัดก็จะมีการพักฟื้นที่โรงพยาบาลนะครับมีพยาบาลวิชาชีพดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่จะทำ full facelift นะครับหมอแนะนำให้มาตรวจเช็คร่างกายแล้วก็มาตรวจโดยละเอียดกับหมอก่อนนะครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ